ถ่ายถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อนเร็วๆ
ไม่มันโป๊ไงก็
มันเป็นการติดตามชีวิตติดตามชีวิตปลั๊กพีอะไรนะ
บริบูรณ์
P P L G แปดแปด
ปลั๊กบริบูรณ์
อันนี้ติดรถมา
ชิวๆใช่ไหม
ไม่รู้ติดรถมา บอกอะไรนะที่นี่อะไรนะเมืองสามหมอกครับ
สุดท้ายเป็นไง
หมอกหน่อย
ตามครับพี่ตาม
เออมึงอย่าจี้กูติแม่
บ้านเรานะเว้ย
ไม่ได้ ไม่เข้าไปนะ เอาไอ้เขาไม่เข้า ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเพื่อนผมเมาครับเพื่อนผมเมาครับขอโทษครับเพื่อนผมเมาครับ
ซ้อมนะซ้อมนะซ้อม
ซ้อมนะครับเอาให้แม่นกล้อง sound speed set action
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมที่ปิดไม่ได้อ่าโอเค ไม่น้องไม่ได้ไม่ได้ นี่
วันนี้ไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
ไออีต้อง
ไปทำอะไรวะ
แม่งเลยเช้าเลยที่ผาย
นี่กี่โมงแล้ว
ดูตาด้วย ตีสี่อะตีสี่แค่ครึ่งอะ
ไปไหนครับวันนี้
วันนี้ไปหนองอีต่องครับ
ไปทำอะไรครับผม
ออกกองสิครับ
วันนี้กี่โมงแล้วครับผม
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ตีสี่สามสิบเจ็ดครับ มาแบบเบอร์
แล้วก็
พี่อันนี้อันนี้อันนั้นเอ่อไม้ชุดใหม่
ชุดใหม่เอาไปไว้รถตู้ก็ได้
แพ้แอปเปิลบอกต้องนอน
ทำอะไรป้า
ตอนนี้ขึ้นรถแล้วทุกคน
แต่รถยังไม่ไปนะ
ยังไม่ไปฮะ
รอ
ตอนนี้เป้าหมายของพวกเราคือ
ฮะ
เรียกเรียกเลยไอ้ต่องนะ
เออช่างแม่งอะไรก็ไป
นี่คือพระเอกของเราครับผมครับนายประสิทธิ์คุ้มเมืองครับ
ปัญหาหน่อย
ผู้ชม
เดี๋ยวฮะ
ตอนนี้เราอยู่ประมาณครึ่งทางหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
ไม่ครึ่งทางเหรอ
เกินถึงคือครึ่งครึ่ง
เฮ้ยแต่บางทีคนก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปไหน
เราไปบ้านหนองอีตอง
ซึ่งวันนี้เรามีถ่าย เอ็ม วี กับถ่ายหนังคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงครึ่งทางใช่ไหม
เฮ้ยถึงแล้วนี่นี่ดูท้องผ่าผมแล้ว
จริงไหมเนี่ย
เจ๊ง
อีกประมาณกี่ชั่วโมงถึง
ฮะ
อีกอีกกี่ชั่วโมงถึง
ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ดูอยู่เข้าร้านข้าวแกงครัวง้อป่า
ดูดูบนซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
คนอิ่มอ่ะ
รอติดตามตอนต่อไปปัง โหเร็วเกินมีกล้องสั่นให้ด้วย สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดน่าจะถึงแล้วทุกคนครับดูบรรยากาศโดยรวมโดยรอบกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเสี่ยไอครับวันนี้รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นคนถือบูมครับผม
เอาแล้วเรื่องแล้วยังเล่นเป็นเสี่ยอยู่เลย
เรื่องเรื่องที่แล้วมีโปรโมชั่นมาแค่นั้นครับผม
อ๋อให้ได้ได้เล่นแค่นี้พอมีชุดแต่บทมีนิดนึง
มีเขาแค่นั้น
อ๋อมีโอเค เดี๋ยวรอดูทุกคนครับ
โอเคครับ
ทำอะไรครับ
ถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อนเร็วๆ
ไม่จริงๆมาถึงแล้วแต่ว่าต้องเปลี่ยนชุดแต่ว่าถ่ายไปต่อไม่ได้ไม่เข้าฉากเลย
เลย ก็ก็ถ้าจะเปลี่ยนทีครับ
มันโป๊ไงก็
มันเป็นการติดตามชีวิตติดตามชีวิตปาร์คพีอะไรนะ
บริบูรณ์
P P L G แปดแปด
เนี่ยท่าเลยนะ
ปาร์คบริบูรณ์
มันตามติดเกินไปเปล่าชีวิตเนี่ย
อ้าวก็ติดไงอ้าวชีวิตชีวิตเขาเรียกว่าชีวิตอ่าคุณจะเข้าห้องน้ำคุณจะขี้คุณจะตดมันก็คือชีวิตคุณถูกไหมครับ
นี่เป็นอาหารมื้อแรกครับ
ที่ที่ไหน
อีตองอีตอง
อีตอง
จาก
ตอก
โน้อันนี้กะเพราใครเอาได้นะ
ขอบคุณครับกินดิกินกิน
กินไม่ได้ต้องรอพร้อมกันครับทุกคนครับ
ทำไม
เป็นทหาร
เราต้องมีมารยาทนะครับผม
มึงกินข้าว
มารยาทใส่แห้ง
เอ้า
กินข้าวกับคุณ
เป็นชุดทานข้าวครับ
มันไม่ฝนไม่ตกนะฝนไม่ตกนะ
ใส่เพื่อไว้เพื่อไว้
เดี๋ยวขอกินข้าวสักครู่ครับทุกคนเอ้ยพระเอกโบครับผมเราเพิ่งกินข้าวเสร็จกันเมื่อกี้นี้ฮะทุกคนแต่ว่ายังถ่ายไม่ได้เพราะฝนตกต้องรอแป๊บหนึ่งอะวันนี้พี่ต่อรับบทเป็นใครครับ
นี่ครับนี่ครับ
รับบทเป็นใครพี่วันนี้
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นอะไรเลยครับมาเที่ยวติดรถมาอันนี้ติดรถมา
ชิวๆใช่ไหม
ไม่รู้ติดรถมาบอกอะไรนะที่นี่อะไรนะเมืองสามหมอกครับ
สุดท้ายเป็นไง
หมอกหน่อย
เดียวใช่ไหมครับ
เป็นพระเอกของเราครับมายืมรถชาวบ้านใช่ไหม รับได้ปะเนี่ยไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
ต้องต้องเบิ้ลตลอดป่ะครับมันจะดับหรือว่าอ๋อ
อ๋อลุงใหญ่ลมแรงชักชักเก้าอ่ะลูกปีเบยชักร้อย
นะ
ครับดีครับ
เออมึงอย่าจี้กูสิแม่
บ้านเรานะเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะกร้ามีชกด้วย
ตะกร้าเอ้ยตะกร้ามันดุ้งเฮ้ยระวังไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเรามีตำรวจด้วยตรงนี้นี่นี่บ้านมึงเนี่ยในในในฉากบ้านมึงหลัง
ใช่เหรอ
นี่หลังนี้หลังนี้บ้านมึงโอ้โห
เข้าไปตรงนู้นนะ
นี่นี่เอาให้คนดูดูนี่ครับนี่คือบ้านของพระเอกของเราครับนี่ครับนี่ขวามือครับผู้ชมครับนี่คือบ้านของพระเอกครับนี่คือหมู่บ้านของพระเอกครับอ๋อคนตุ่มตามเราอะ
เฮ้ยมึงเชงให้กูยังเออ
เอาแล้วเอา
เฮ้ยหัวกูทักอยู่
โถ่
ไม่รอ
นี่คือเราพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบอะไรนะเขาเรียกบ้านอะไรวะอีตองอีตองบ้านอีตอง
ปิดล็อกปิดล็อก
บ้านอีตองปิล็อกกาญจนบุรีครับทุกคนครับ
เป็นตลาดเขาเข้าไม่ได้ ผมไม่เข้าไอ้ตาม เอาไอ้เขาไม่เข้าอะไรไป ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเพื่อนผมเมาครับเพื่อนผมเมาครับขอโทษครับเพื่อนผมเมาครับ
ดูครับตอนนี้พวกเราหา location ไม่เจอครับ
แม่งเลยหลงเลย
อยู่ไหนไอ้ตามขี่มาตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยอีกชั่วโมงแล้วแหละน่าจะถึง ห้ามจอด
ทุกคนรอแป๊บนึงอะเดี๋ยวถึง location เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้พวกเราสองคนก็ยังคงหา location ไม่เจอครับทุกคน
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วอยู่หน้าหน้าดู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  ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ครับทุกคน ตอนนี้แต่ละคนก็กำลังซ้อมบทอยู่ฮะนี่ข้างหลังผม
ที่นี่เขาอยู่ธรรมชาติถ้าจะเอา
ใช่พี่ที่นี่เขาอยู่ธรรมชาติถ้าพี่เอาดีๆหรูหรานะพี่ไปที่อื่นไป ถามแค่นี้ใช่ไหมไปแล้ว
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดี
อะไรล่ะพี่
ลองขับรถพาไปหาห้องพักดีๆหน่อยได้ไหมอะ
โอ้โห
ไม่ต้องหรูก็ได้เอาที่คิดว่าดีที่สุดในแถวนี้ละกัน
อันพี่ขึ้นมาอย่าเรื่องมากนะฟ้าจะเริ่มมืดแล้วแล้วก็มองรถ
นี่คือการซ้อมบทครับทุกคน
รถคันนี้เหรอ
พี่จะไปไม่ไปไม่ไปผมไปนะ
เออขึ้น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 
ครับจัดให้จัดไป
กำลังกินเลยจัดให้อร่อยจริง
น้องคะน้อง
เอออร่อยจริง
ตอนนี้กองถ่ายของเราก็พร้อมกันทุกคนแล้วฮะนี่ครับแหมคุณพิมพ์ของเราฮะเป็นทั้งคนเขียนบทเนี่ยคนนี้นี่ก็เป็นช่างภาพของเราครับคุณโอ๊ตครับจาเมก้าครับหล่อที่สุดในกองถ่ายเรา คุณเบนฮะ
เมียงกระบะ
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 ผมกินข้าวแล้วเมื่อเช้านี้
เป็นยังไงบ้าง
ก็เมื่อเช้าตื่นมาก็ลืมแปรงฟัน
อ้าว
แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนก็รู้สึกว่าไม่ได้ปวดท้องมากเท่าไหร่นะเพราะไม่ได้กินเผ็ด
ยกขึ้นกระบะ
แต่มันก็ออกมาทางปาก
ใช่แต่ว่าหนาวมากนะตอนที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสก็หนาวเหลือเกินหนาวมากทุกอย่างดี
ไม่เจอพี่อ่ะ
ก็หน้าเวทีวันนั้นไปก็สนุกที่ว่าเต้นกันคอนเสิร์ตสนุก
พี่อยู่หลังเวที เตรียมงานให้อยู่ บ้าบอคอละครัง ไม่คุยด้วยละ
ไม่นี่รถซ้อมนี่รถรถดากี้รถเค้กนี่
อ๋อที่สองรถอ่ะมาโอเค
ให้มันเข้าคิวไอ้ตาม พี่อันนี้พี่ปล่อยได้เลยนะ เป็นจังหวะให้มิ้นมันยืนแล้วพี่ก็ปล่อยแล้วสุดท้ายตามอ่ะดึงไว้หน่อยช้าๆ หนังจะได้เต็มเรื่องเร็วๆ
ซ้อมนะซ้อมนะซ้อม
ซ้อมนะครับเอาให้แม่นกล้องสาว speed set action ชะเง้อชะเง้อบ้าง ชะเง้อหยุดบ้างเออแล้วก็งุนงิดสะบัดสะบัด เสร็จปุ๊บไป ช้าช้ามอไซค์ช้าช้ากว่านี้ไปเลยขับไปเบาๆอ่ะ มิ้น ให้เป็นจังหวะแบบ smooth อ่ะให้แบบเป็นเด็กคล่องกับพื้นที่หน่อยมึงขับแม่งแบบเข้าใจไหม แม่ซ้อมเนี่ยปัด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 หน่อย ตัด
คุณดากี้ครับคุณมานั่งอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อมาบล็อกบล็อกหมากับบล็อกรถครับพอดีว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่นะฮะแต่ว่า
นี่มันมาแล้วมาแล้วนี่ไล่ไล่มันไล่มันไล่มัน ลงมันกัดด้วย บล็อกหมาใช่ไหมฮะคือเขาสั่งให้คุณมาทำอะไรครับ
ครับผม
ผู้กำกับบอกให้คุณมาทำอะไรครับ
อ๋อบล็อกหมาครับ
บล็อกหมานี่คือยังไงครับ
ห้ามให้หมาเข้าฉาก
เพราะอะไรถึงเข้าหมาถึงเข้าไม่ได้
เราไม่มีค่าตัวจ่ายหมา
แล้วเจ้าหมามีหัวใจอยากเล่นหนังด้วยเฮ้ยมาไปแล้วไปตะเกียบเอาเอาเอา ลักกี้ลูกปีนิ้วโอ้โหลักกี้ตัวนึงลักกี้
เฮ้ยมาดิ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ตอนนี้เรายังไม่ผ่านซีนแรกเลยครับผู้ชม เพราะว่า มันกดดันในเรื่องของ อาจจะไม่เคย เล่นนอกสถานที่ไง นานๆมาเล่นนอกสถานที่ก็เลยทำให้นักแสดงอาจจะ เล่นไม่ค่อยได้ทีเนี้ย ดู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 
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เปล่า
เปล่าอะไร
อะไร แค่ถามว่าแถวเนี้ย ที่พักโรงแรมหรูๆมันอยู่ตรงไหน
แล้วคุณจะเอาแบบไหนอะ ที่นี่ก็มีแต่โฮมสเตย์ธรรมดาเท่านั้นแหละ
ไอ้โฮมสเตย์ที่มันแบบเก่าๆอะเหรอ
อืมใช่ ก็เขาอยู่กับธรรมชาติ ถ้าคุณอยากได้ดีๆหรูหรานะ ไปที่อื่นไป ไม่มีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ นี่ได้ยินที่พูดปะเนี่ย งั้นช่วยพาไปหาที่พักดีๆหน่อยได้ไหม
เว้ย พอพอพอตรงเนี้ยมันไม่มีรอยต่ออ่ะมันจะต้องมีเดินทางอ่ะสักประมาณสองถึงสามคัท
อ่ะพี่ขึ้นมาเลยจะได้รู้
มันเป็นอย่างงี้ ไปช้ายาวครับมาถึงตรงนู้นพี่พี่เต่าลงปุ๊บ
จะเดินเข้ามาอ่า
อ่าแค่นี้พอแล้วก็หลุดไปเลย
มันบ้องอยู่ไหนวะ เขียวเขียวปะสั่งเขียวเขียวปะ
ใช่พี่
มาไปเคลียร์เคลียร์เฟรมนู้นให้ด้วยนะ เคลียร์เฟรมนู้นให้ด้วย
เดี๋ยวเข้า เออ
โอเคพร้อม Roll sound
Sound speed
Set action อ่าเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ
Action
Cut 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 cut.